ทุกวันนี้นะครับกระแสถุงลมนี่กำลังมาแรงฮะวันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูช่วงล่างของรถคอกครับ ผมว่าอีกหน่อยนึงนี่ต้องพูดง่าย ๆว่า ถุงลมต้องมาแล้วนะครับนะฮะโอราชาเพลาลอยครับโอราชาเพลาลอยบอกว่ารถคันนี้ปรับแต่งใส่ถุงลมตั้งแต่ในยุคแรก ๆ เลยนะครับ ดู ถุงลมเขามีมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมามีนะฮะดู โอ้โหช่วงล่างถุงลม ย่อได้ยกได้ เสริมความแข็งเข้าไปได้อีก เป็นไงล่ะ ในอนาคตรถคอกเนี่ย ผมว่าใครๆหลายคนเนี่ยนะฮะคงจะต้องเล็งครับนะ ต้องเล็งแน่นอนครับ ถ้าอยากจะวิ่งนิ่มๆนะฮะให้แหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวเนี่ย เพื่อไม่ให้โขกกับแหนบกระดานข้างล่างเนี่ย อัดลมเข้าไป เติมลมเข้าไปปุ๊บ ถุงลมจะเป็นตัวดันรถขึ้นไปครับทำให้ช่วงเด้งของแหนบจะมีเยอะ ทีนี้วิ่งตีรถเปล่านี่นิ่มแน่นอน ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ ย่อก็ได้ ยกก็ได้ แถมวิ่งนิ่มตีตัวเปล่านี่นิ่มก็ได้ด้วย ถ้าไม่มีถุงลมนะฮะช่วงเด้งของแหนบเรามีน้อยเนี่ยนะครับเราจะมีช่วงเด้งอยู่แค่นี้ แล้วช่วงเด้งแค่นี้นะเวลาที่แหนบกระทบกันเนี่ยมันก็จะเกิดความกระด้างนะฮะดังนั้นถ้าเราใช้ถุงลมด้วย ดันถุงลมขึ้นไปปุ๊บทรงแหนบก็จะสูงขึ้นไปอีก ทีนี้ตีเปล่านิ่มเลยครับ โอ้โห สายรถคอก ถ้าจะตีเปล่าต่อไปนี้ ลองดูนะฮะระบบถุงลมจะทำให้ท่านตีเปล่ารถได้นิ่ม และวิ่งได้เร็ว และได้ดังใจด้วยนะครับ สุดยอดดู กระแสถุงลมกำลังมานะครับในช่วงนี้นะฮะ โอ้โหแน่นอนจริง ๆ ครับ สุดยอด <laughs> รอดูชมนะครับ รอดูชม เดี๋ยวใครจะเป็นคันต่อไปนะครับ